ลูกชายหยกคนโตค่ะ เคยบอกว่าไม่อยากทำงานประจำอยากทำงานเหมือนแม่ วันนี้ลูกได้ออกจากงานประจำเพื่อมาทำงานของตัวเอง แต่สิ่งที่มันต่างกันระหว่างการทำงานประจำกับงานของตัวเองคืออะไร ลูกรู้ไหม ลูกเงียบฟังต่อนะคะ งานประจำคือสิ่งที่เราได้รับมอบหมายจากนายจ้าง มีเป้าหมายให้ชัดเจน วิธีการทำงานไปถึงเป้าหมายนั้นคืออะไรทำตามสิ่งที่ถูกวางมาแล้ว ในแต่ละวันเท่านั้นทำงานจบวันตรงตามเป้าที่บริษัทให้มาคือจบ แต่ถ้าไม่เข้าเป้าอาจจะต้องเปลี่ยนงานได้ แต่งานของตัวเองไม่มีใครมากำหนด เราต้องหาเป้าหมายของเราเอง เหมือนตอนแม่เริ่มทำงานแรก ๆ ไม่มีคนสอนงานต้องเรียนรู้เองทำใบเสนอราคายังไง คุยกับลูกค้าก็ยกหูไปเลย มีเป้าหมายว่าจะโทรหาลูกค้าให้ได้วันละกี่คน ต้องได้ยอดขายวันละเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เลิก จ่ายงานให้พนักงานแบบไหน ลงมือทำอย่างเดียวเท่านั้น แล้วก็จะเห็นว่าตัวเองมีอะไรต้องทำบ้าง ทำทุกวันให้สำเร็จในเป้าหมายที่เราวางไว้ แล้วสิ่งที่เราทำจะกลายเป็นรูทีนของเราเอง เราจะรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรในแต่ละวัน แต่ถ้าเราไม่มีเป้าหมายอะไรเลย จะกลายเป็นเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำก็ได้ งานที่คิดไว้ก็จะไม่ไปถึงไหน คนจะทำงานของตัวเองได้ต้องฝึกวินัยมีเป้าหมายทุกวัน เย็นก็ทบทวนว่าเป้าของเราสำเร็จไหม ถ้าเราทำแบบนี้จะกลายเป็นนิสัยที่เราคุ้นเคย เรื่องการเงินก็เหมือนกัน มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่ต้องจัดการหยกจดทุกวันค่ะ แล้วดูว่าเงินของเรามีพอไหม ถ้าไม่พอต้องหาเพิ่ม แต่ถ้าหาแล้วขาดจริง ๆ ต้องจัดการว่าอะไรก่อนอะไรหลัง แล้วถ้าจ่ายทีหลังได้ไม่ตรงตามที่คิดไว้ ก็ต้องสื่อสารว่าจะจ่ายอีกทีเมื่อไหร่ ไม่ใช่เอาไว้ก่อนไม่มีกำหนด ถึงเวลาไม่มีก็เพราะไม่ได้หา เพราะไม่ได้คิดด้วยว่าจะจัดการเมื่อไหร่ หลายคนจัดการด้วยการยืมก็กลายเป็นงูพันหางต่อไป ถ้าลูกเริ่มฝึกแบบนี้ได้ จัดการสิ่งที่เข้ามาได้ในแบบที่ถูกต้อง วันหนึ่งลูกต้องสำเร็จแน่นอน มีใครทำแบบหยกบ้างคะ หรือคิดว่าวิธีการที่หยกคุยกับลูกแบบนี้ เป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์กันมาได้นะคะ